แม่ขาขึ้นทางนี้ได้ไหม
ขึ้นดี
ขึ้นได้ขึ้นได้
ๆเดี๋ยวลงด้วยน้องขึ้นด้วยลูก
มันเร็วอ่ะ
อืม อ้าวน้องส่งกระเป๋าให้ถือให้น้องหน่อย
มามา
เราขึ้นทีนี่โยกเลย
เจ้าหญิงลงแล้ว ว้าว
เร็วจัง
<laughs>
เด็กเจ้าหญิงต้องนั่งดิ
เออเจ้าหญิง Remi บ้างอ้าวเจ้าหญิงลิซ่าลงแล้ว มี่ พอเลยถอด เดี๋ยวแม่เก็บยึดหมดเลยนะ
ไม่เอาอ่ะ นี่ดูตาไปด้วย สนุกอ่ะ
มี่แม่บอกเบาๆคุณอานอน
เจ้าหญิง เจ้าหญิงทีละคนมาแล้ว
แม่วันนี้จิซ่าใส่กระโปรงลงเรียบร้อยไม่ลงพิเรนเราลงดีๆเออโอ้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  มองด้วยสิคะ
ยังไม่ได้บอกเลย ดูนี่แล้วจ้ะ เจ้าหญิงเจ้าหญิงเจ้า
ใช่ เออนี่ดีๆค่ะ
แฮงเ
อืม มีทำไร โอ้ อู้อะไรเนี่ยดำๆใหญ่ๆ คืออะไร
อะไรเหรอ
คืออะไร
เข่งขันขัดลายมืออ่ะแหวน
อ๋ออ๋ออะไรนะหน้าตาอะไร
มันมีอะไรอยู่ข้างในไหม
พี่สุกเป็นพี่สุกเก่งรางวัลได้รางวัล
วันเป็นที่หนึ่งเขาให้อันนี้
มันแกะออกมา
ได้ความมา
อืม
จะให้ดินโซแล้วให้ปากกานะ ให้สีอะไรเงี้ยไม่ให้อันนี้
อืม
น่ากลัว
น่ากลัว
น่ากลัวน่ากลัวก็วางไว้อย่าไปยุ่งไปเล่นของเราไป
ถูก